แจ็คแจกของช่วยชาวบ้าน ช่วยชาวบ้านคลายร้อน แจ็คแฟนฉัน แจกพัดลมแป้งเย็นสำหรับนักแสดงอารมณ์ดี แจ็ค-เฉลิมพล หรือเป็นที่รู้จักกันในนามแจ็คแฟนฉัน หนุ่มใจดีมีหัวใจที่หล่อมาก ทนเห็นประชาชนเผชิญกับสภาพอากาศร้อนจัดไม่ไหว ขอควักเงินส่วนตัวซื้อพัดลมกับแป้งเย็นแจกให้พี่น้องผู้ยากไร้ถึงบ้าน พร้อมกับควงแฟนสาวหญิงปริยากรมาร่วมทำสิ่งดีๆด้วยกันโดยแจ็คแฟนฉัน ได้โพสต์ทั้งภาพและคลิปตั้งแต่เริ่มออกเดินทางนำของไปมอบให้ชาวบ้านตามสถานที่ต่างๆ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนแคปชั่นว่ากำลังเอาพัดลม1ตัวกับแป้งเย็นไปแจกประชาชนนะครับ ตอนนี้ได้เกือบ200ตัวแล้ว เดี๋ยวจะทำเรื่อยๆ ทำเท่าที่ทำได้ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนจริงๆ ทำงานมาเหนื่อยๆ เปิดพัดลมแล้ว เอาแป้งมาทา ใส่ตัวเองมันสบายใจแน่นอนครับ หายร้อนเย็นสบายกาย เอาบุญมาฝากครับ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมยังร่วมอนุโมทนาบุญกับหนุ่มแจ็คมากมาย